ความจริงใจนี่มันไม่มีกันแล้วจะไปสมัยนี้นี่ แอล เอ Clipper ครับเพิ่งปล่อยตัวคริสพอลออกมาทั้งที่คริสพอลเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับตำนานแล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงนะครับคริสพอลเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ที่ช่วยฟื้นฟูจริงๆไม่ใช่ช่วยฟื้นฟูหรอกคือ Clipper มันไม่เคยเก่งมาก่อนคือ Clipper มันเริ่มมามีชื่อเสียงมาเริ่มมีคนพูดถึงก็สมัย Lob City คริสพอลเบลคกริฟฟินดรีจอร์แดนสามคนนี้ปลุกปั้นขึ้นมาโอ้แต่พอมาในวันนี้ครับที่คริสพอลวัยชราสี่สิบปีทุกคนก็คิดว่าคริสพอลน่าจะได้มีโอกาสลาทัวร์ bye bye ใช้ชีวิตบั้นปลายกับฤดูกาลสุดท้ายด้วยความสวยงามแต่สุดท้ายครับล่าสุดเขาก็โดนทีมเออคลิปเปอร์เขี่ยทิ้งออกจากทีมตอนแรกสื่อต่างๆรวมไปถึงแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับคริสพอลหรือไม่นะทุกคนต่างก็บอกว่าโอ้โหทำไมคลิปเปอร์ทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่ทุเรศมากเลยรับไม่ได้มึงดูมึงดูวันที่คริสพอลเซ็นสัญญากลับมาอยู่กับคลิปเปอร์แฟนคลับเขาก็เฮเขาก็เชียร์เขาจนตะโกน ซี พี ทรี ซี พี ทรี เลยมึงดูมึงดู แต่เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มใจเย็น bro นั่งลงแล้วจิบน้ำอึกอึกอึกสักสองแก้วเพราะทางด้านของรอแรนแฟรงค์ประธานบาสเกตบอลของทีมคลิปเปอร์เนี่ยได้ออกมาอธิบายนะครับว่าสาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องปล่อยตัวคริสพอลออกไปมันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมแล้วก็การพูดจาของเขาเนี่ยมันไม่ดีซะเลยมันทำให้ทีมของเราเนี่ยมีความตึงเครียดเราไม่ได้ตัดสินใจปล่อยตัวเขาไปเพียงเพราะว่าผลงานของทีมเราไม่ดีหรือตัดสินใจให้เขาออกไปเพราะเขาผลงานไม่ดีเพราะตั้งแต่ที่เซ็นคริสพอลเข้ามาในทีมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าเราจะไม่ได้ใช้งานอะไรเขาเยอะหรอกจริงๆแล้วคริสพอลไม่ได้ถูกวางให้เป็นตัวจริงแล้วก็ไม่ได้ถูกวางให้เป็นสำรองตัวหลักด้วยคือไม่ได้อยู่ใน rotation ขนาดนั้นคือให้คริสพอลได้ลงมาเล่นบ้างได้ใช้ชีวิตแต่ตัวคริสพอลเนี่ยกลับทำตัวเป็นครูไหวใจและคอยตรวจสอบทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมงานสตาฟเขาบ่นแล้วเขาก็พูดดูถูกเหยียดหยามผู้เล่นบางคนจนทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจไม่แน่ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามถ้าสมมติว่าคริสพอลไปบ่นเจมส์ฮาร์เดนน่ะหนวดนะหนวดหนวดมึงจะไว้หนวดอะไรก็ได้นะแหมไว้ยาวขนาดนี้พ่อเป็นซานตาคลอสหรือไงถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะและจากรายงานนะครับเขาบอกเลยว่าผู้เล่นตัวเก่าๆในทีมและเหล่าสตาฟโค้ชไม่ว่าจะเป็นไทรอนลูหัวหน้าโค้ชไม่ว่าจะเป็นไบรอันชอแล้วก็แล้วก็แวนเกาดี้เนี่ยทุกคนต่างรำคาญคริสพอลมากเพราะเหมือนกับว่าพยายามอยากจะแนะนำทุกอย่างเอาง่ายว่าอยากมีแสงอยากมีตัวตนอยู่ในทีมอยากเป็นคนจัดการนู่นอยากจัดการนี่แบบบ่นทุกอย่างภายในทีมคือบางทีมันก็ไม่ใช่เพื่อนเข้าใจว่าคริสพอลนายเป็นรุ่นใหญ่แต่ว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันนะคริสพอลคุณเป็นผู้เล่นพวกเราเป็นโค้ชพวกเราเล่นได้พวกเราโอเคแต่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับความเครียดมันถูกสะสมมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพอทีมมีผลงานแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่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 ลงไปอีกลอเรนแฟรงก์ก็เลยตัดสินใจว่าเออในเมื่อคริสพอลเนี่ยช่วยอะไรทีมเราไม่ได้มากแล้วยังมาทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกเนี่ยปล่อยตัวเขาไปเถอะนะให้คริสพอลได้ไปเจอทางที่ดีกว่าแล้วหนึ่งในคนที่มีปัญหากับคริสพอลอย่างไทรอนลูนะครับคือ head coach ของทีมคลิปเปอร์เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ยอดฝีมืออย่างคริสพอลเนี่ยต้องมาจบชีวิต ต้องมาจบอาชีพแบบนี้เลยคริสพอลเป็นผู้เล่นที่เก่งและเอาจริงๆตัวเขากับคริสพอลเนี่ยก็รู้จักกันมาก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าในแง่ของการทำงานเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆคริสพอลไม่ใช่แพะรับบาปนะครับไม่ใช่ว่าทีมคลิปเปอร์เล่นไม่ดีนู่นนี่แล้วก็มาโทษว่าเนี่ยคริสพอลอยู่แล้วมันทำให้ทีมแย่ไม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 ่ใช่แบบนั้น นี่เป็นการตัดสินใจที่เราคุยกันมานานแล้ว แล้วก็จากรายงานนะครับในจังหวะที่คริสพอลรับรู้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องออกจากทีมคลิปเปอร์แล้วก็มาโพสต์ลง อินสตาแกรมนะครับว่าแบบ I just know I send home อะไรเงี้ยคือทางด้านของลอเรนแฟรงค์เนี่ยก็เรียกคริสพอลมาครับแบบมาคุยกันหน่อยว่ามันต้องเรื่องคุยกันก็คุยกันที่สนามบินนะครับคือในข่าวเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าทั้งคริสพอลกับลอเรนแฟรงค์คุยกันประชุมกันเนี่ยตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มนะครับถึงประมาณตีสองกว่าๆที่สนามบินอ่ะคิดดูดิว่าคุยกันยาวขนาดไหน ผมคิดว่าคริสพอลเองก็ไม่ได้อยากจะออกนะครับก็แบบทำไมทำไม่เลยพวกมึงเล่นกากเองกูแค่อยากจะ mention ให้พวกมึงเล่นให้ดีขึ้น แต่แฟรงก์ก็บอกว่าเออยุคนี้มันสมัยไหนแล้วเราคุยกันดีๆได้แล้วไม่จำเป็นต้องพูดแบบว่าเหยียดหยามต่อหน้ากันขนาดนั้น คือตัวคริสพอลเนี่ยเขามีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับว่าเป็นผู้นำที่ค่อนข้างใจร้ายคือค่อนข้าง strict คือถามว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ไหมมันก็แล้วแต่คนที่จะเข้ากับระบบของเขาได้ครับบางคนชอบก็จะชอบไปเลย คนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยเราจะมาบอกว่าวิธีการของคริสพอลมันถูกหรือผิดมันก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันแค่ไม่เข้ากันกับระบบของทีม แอล เอ Clipper เท่านั้นเอง ซึ่งสุดท้ายพอตกลงกันได้แล้วนะครับณตอนนี้สถานะของคริสพอลก็คือเหมือนถูกดองไว้ก่อน รอให้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับทางทีม แอล เอ Clipper เนี่ยก็อาจจะหาทีมนะครับเพื่อที่จะเทรดตัวเขาไปอยู่ทีมอื่น เพราะว่าไม่ได้อยากจะปล่อยตัวคริสพอลออกไปดื้อๆคือจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือเว็บก็คือปล่อยตัวคริสพอลไปเลยแต่ว่าถ้าสมมติปล่อยตัวคริสพอลเลยนะตอนนี้เนี่ยคือพวกเขาจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา และสองครับมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นภายในทีมไม่พอ เพราะตามกฎของ เอ็น บี เอ เนี่ยคือ หนึ่ง ทีมจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย สิบสี่ คนนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคริสพอลออกไปเดี๋ยวมันก็วุ่นวายหาคนเข้ามาเพิ่มอีกมันวุ่นวายอย่างเงี้ยครับก็เลยเดี๋ยวรอหาเทรดดีกว่า เพราะถ้าสมมติว่าคริสพอลไปเทรดไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะได้แบบว่าสิทธิ์ draft นู่นนี่นั่นอะไรมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีก็ยังดีนะครับเมื่อกี้ฟังบทความทางฝั่งที่เชียร์คลิปเปอร์ไปแล้วก็คือคริสพอลเนี่ยมันแย่คริสพอลเนี่ยมึงวุ่นวายโค้ชเขาจะทำงานก็ไปวุ่นวายนั่นแหละชอบด่าชอบดูถูกคนอื่น แต่ทีนี้เรามาดูฝั่งของคนที่เขาสนับสนุนคริสพอลดีกว่า เพราะจากรายงานอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทีม แอล เอ Clipper เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคริสพอลเป็นยังไง คุณเอามาคุณก็คิดว่าจะต้องทำงานร่วมกันได้ แต่ แอล เอ Clipper ชอบเป็นแบบนี้แหละ เวลาทีมไม่ดีก็ชอบแบบทิ้งความสัมพันธ์ ตัดตัวซูเปอร์สตาร์ออกจากทีมโดยที่ไม่สนใจใยดีจำเบลคกิฟฟินได้ไหม โอ้โหรับอันดับหนึ่งแล้วก็เคยมีสัญญาว่าเบลคกิฟฟินจะอยู่กับ แอล เอ Clipper ไปตลอดมีการเซ็นสัญญาก้อนโตระยะยาวนู่นนี่นั่นว้าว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 แต่สุดท้ายหลังจากที่เซ็นต่อสัญญากันไป ผ่านไปแค่ หก เดือนเท่านั้นเองอีดอกคลิปเปอร์ครับทำการเทรดเบลคกิฟฟินไปอยู่กับทีมดีทรอยต์พิสตันคือเอ้า ใช่ว่าคอยคือคนสำคัญ เจ้าคือเฮก็คอยเที่ยวนี่เบลคกริฟฟินตอนนั้นเสียใจมากครับ จนถึงขั้นที่แม้แต่สตีฟบอมเมอร์เจ้าของทีมจะไปขอจับมือเบลคกริฟฟินยังไม่ยอมจับเลยนะครับ คือวิ่งผ่านไปเฉยเลย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบกระอักกระอ่วนอะคือวิธีการของคลิปเปอร์มันมันดูไม่ดีซะเลยคือเขาใช้คำว่าชอบแบบตัดขาดแบบไม่เผาผีกัน ซึ่งคริสพอลก็โดน แล้วก็อีกหนึ่งกรณีนะครับ อย่างดีเรจอร์แดนนะครับหนึ่งใน Big Three ของล็อบซิตี้นะครับก็คืออยากจะออกจากทีม แอล เอ Clipper เลยเพราะตกลงเรื่องเซ็นสัญญาอะไรกันไม่ได้จนสุดท้ายเนี่ยพวกเบลคกริฟฟินคริสพอลเลยก็ต้องไปเฝ้ารอหน้าบ้านของดีเรจอร์แดนเลยนะครับแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจอร์แดนอยู่กับพวกเราต่อก่อนอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสพวกเราหน่อยอยู่เนี่ยคือแบบคือมึงต้องทำขนาดเนี้ยนักกีฬาถึงจะอยากอยู่กับทีมต่อคือมันก็เลยทำให้สังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยคลิปเปอร์เนี่ยการบริหารภายในมันไม่ดีหรือเปล่าเขาปฏิบัติกับนักกีฬาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วเอาจริงๆนะถ้าสมมติ แอล เอ Clipper หรือทีมงานสตาฟโค้ชชุดไทรอนลูชุดอะไรเนี่ยดีจริง ๆ แล้วแล้วก็ป่านนี้ทีมคลิปเปอร์ก็ต้องมีผลงานที่ดีกว่านี้แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ไหนจะมีพอจอร์จมีคาวายมีอะไรเงี้ยคือคลิปเปอร์เป็นทีมที่แบบหุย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 ต้นฤดูกาลไม่โหจังหวะมีสุดลุ้นชั้นแต่พอเอาเขาจริง ๆ โอ้ไม่อย่าให้เบ้าสู <laughs> มันก็เลยทำให้เราอาจจะพูดได้ว่าจริง ๆ แล้วการบริหารของคลิปเปอร์เนี่ยมันไม่ดีถูกไหม แล้วคริสพอลมาเห็นคริสพอลก็แค่พูดความจริง พวกมึงมันแค่รับความจริงไม่ได้อีพวกเราคลิปเปอร์ แล้วไม่หนำซ้ำหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคริสพอลครับก็สุมไฟครับด้วยการโพสต์รูปที่ตัวเขาเนี่ยกำลังยิ้มหัวเราะพูดคุยกันกับเบรกกริฟฟินแล้วก็เดรจอร์แดนเหมือนประมาณว่าเป็นยังไงล่ะตอนนี้กูก็โดน แอล เอ Clipper ปล่อยตัวมาเหมือนกันเห็นไหมความจังไรของ แอล เอ Clipper มันเป็นยังไง <laughs> อารมณ์เหมือนประมาณว่าคนเล่นเขารู้กันเนี่ยพวกกูเคยอยู่ด้วยกัน พวกกูทีมเดียวกัน พวกกูรู้ว่าคลิปเปอร์เนี่ยมึงไม่ดี แล้วก็ได้แต่ยอมรับหัวเราะความไม่ดีของคลิปเปอร์เอาไว้ แต่ไม่บอกนะว่าคุยอะไรกัน <laughs> จริง ๆ แล้วในรูปเนี่ยอาจจะเป็นคริสพอลหัวเราะกับเบลคกริฟฟินก็บอกว่าโอ้ลาบป้าจ่อยวันนั้นคือแสบอีหลีวะโอ้คัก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 หัวเราะอย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ได้นินทาคลิปเปอร์ก็ได้ท่านผู้ชมอย่าคิดกันเอง ชอบไปใส่ร้ายคริสพอลเนี่ยบอกคริสพอลไม่ดี <laughs> นี่คือเรื่องราวของทั้งสองฝั่งกับประเด็นดราม่าของ แอล เอ Clipper และคริสพอลและผมก็เชื่ออย่างยิ่งครับว่าเรื่องนี้น่าจะยังไม่จบง่ายๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปเปอร์เนี่ยก็ต้องทำการเทรดคริสพอลแล้วทีมไหนล่ะ ที่เหมาะกับคริสพอลซะเหลือเกิน ซึ่งในตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการเชื่อมโยงมา ห้า ทีมครับ ว่าถ้าคริสพอลไปในหนึ่งใน ห้า ทีมนี้เนี่ยอันนี้ช่วยจริง ทีมแรกเลยนะครับ Dallas Mavericks Dallas Mavericks ก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามให้คูเปอร์แฟกมาเป็น point guard ถ้าคริสพอลไปปุ๊บอาจจะสอนให้คูเปอร์แฟกเป็น point guard ที่ดีขึ้น แม้ว่าในใจแฟนๆอาจจะบอกว่ามึงพอเถอะเจสันคิด มึงอย่าให้คูเปอร์แฟกเป็น point guard เลย ให้น้องมาเป็นตัวทำแต้มให้เป็น power forward ให้เป็นที่อะไรก็ได้ แต่อย่าให้เป็น point guard เลย แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ Dallas Mavericks ที่ต้องการผู้นำทางจิตวิญญาณ ต้องการตัวเก๋าภายในทีม ต้องการคนที่ถือบอลแน่นๆดีๆ ในจังหวะสำคัญของทีมแบบนี้เนี่ยคริสพอลก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญครับที่อาจจะเข้ามาตอบเสียบดังปึ๊กแล้วก็ ของก็ดีจริงๆ และบางคนอาจจะบอกว่า เอ้า ทีม Dallas Mavericks มี point guard อย่างเดงโจรัสเซลแล้วไง แล้วเอา ปล่อยผ่านไปก่อนละกันดินโจรัสเซลคือโจรัสเซลเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันไม่ค่อยมาตรฐาน แล้วก็ rookie หน้าใหม่ไรอันเนียมฮาร์ดเนี่ยโอเคล่าสุดโอ้โหผลงานดียิงอย่างแม่น แต่เราก็ไม่รู้ว่า rookie คนนี้จะผลงานดีไปได้นานขนาดไหน คือไอเกมล่าสุดที่เล่นดีมันอาจจะเป็นแค่วันนั้นวันเดียวก็ได้ แล้วถ้าสมมุติว่าได้คริสพอลเข้ามาช่วยเสริมปุ๊บไอตัวไรอันเนี่ยก็อาจจะมีการเล่นที่เสถียรมากยิ่งขึ้น มีมุมมองที่จ่ายที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะยังไงซะเนี่ยคริสพอลก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีมากๆครับเพราะไดสันเดเนียลผู้เล่นของแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยได้รับคำแนะนำจากคริสพอลในเรื่องของการยิงนะครับแล้วก็ถึงขั้นต้องออกมาพูดขอบคุณเลยนะครับว่าคริสพอลเนี่ยมาช่วยสอนผมมาช่วยแนะนำผมทำให้ผมมีผลงานเกมบุกที่ดีขึ้น ดังนั้นยังไงซะถึงแม้ว่าจะดุหน่อยเนี่ยแต่คริสพอลก็ยังเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีนะครับและทีมต่อมานะครับก็คือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟใช่ครับ ตอนนี้วูฟเนี่ยกำลังขาดแคลนผู้เล่น point guard เลยแล้ว แล้วคนที่ต้องรับหน้าที่เป็น point guard อย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดณตอนนี้เนี่ยก็กำลังเหนื่อยเหนื่อย อย่างเกมล่าสุดที่เพิ่งเอาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนมาได้เนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูภาพแอนแมนนี่เหงื่อตกซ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 กเพราะตั้งแต่เริ่มต้น quarter ที่สาม quarter สี่แล้วก็ในช่วงต่อเวลาเพิ่มอีก ห้า นาทีเนี่ยแอนแมนไม่มีโอกาสได้นั่งพักเลยนะครับเขาเล่นเต็มเต็มเต็มเลยคือ quarter ที่ หนึ่ง ลงเล่น สิบสอง นาทีเต็ม quarter ที่ สอง ลงเล่น หก นาทีครึ่ง quarter ที่ สาม ลงเล่น สิบสอง นาทีเต็ม quarter ที่ สี่ ลงเล่น สิบสอง นาทีเต็มและจังหวะต่อเวลาลงเล่น ห้า นาทีเต็มครับมันทำให้ร่างกายเขาแบบเหนื่อยล้าจนเขาต้องพูดเลยครับว่าหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยผมจำเป็นจะต้องไปทำกายภาพบำบัดในช่วงรอบดึกเพราะมันใช้ร่างกายหนักหน่วงซะเหลือเกินก็เหมือนท่านผู้ชมแหละครับเล่นบาสเสร็จหกโมงครึ่งยังไปนวดต่อกลับบ้านสองทุ่มเลยเห็นไหมแล้วนี่นึกสภาพเล่นบาส เอ็น บี เอ อยู่ในสนาม สอง ชั่วโมงกว่าโอ้ยร่างกายพัง ซึ่งถ้าหากว่ามีคริสพอลเข้ามามันจะช่วย สอง อย่างครับ หนึ่ง เรื่องของ minute ในการถือบอลเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของวูฟเนี่ยก็มีไมค์คอนลี่ซึ่งอายุมากแล้วอาจจะลงเล่นได้สัก สิบ นาที ถ้าสมมติมีคริสพอลมาลงเล่นอีกสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาที มันก็จะแบ่งเบาภาระของเอ็ดเวิร์ดในฐานะของ point guard ได้และอีกอันนึงนะครับคือก็มาสอนเรื่องของการจ่ายบอลโดยเฉพาะกับตอนที่เอ็ดเวิร์ดโดน double team ไง ในเมื่อคุณอยากจะเปลี่ยนสายมาเป็น point guard การที่ได้ point guard อย่างคริสพอลมาสอนเนี่ยโอ้โหเอ็ดเวิร์ดเจริญเติบโตอย่างแน่นอน และอันดับที่ สาม ครับคือออร์แลนโดเมจิกสำหรับออร์แลนโดเมจิกถึงแม้ว่าทุกอย่างจะกำลังจะดูไปได้โอเคนะครับแต่ว่าการมาของคริสพอลเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้กับเด็กๆ เพราะว่าทีมออร์แลนโดเมจิกเนี่ยไม่มีใครอายุเกิน สามสิบ เลยอ่ะที่แก่ที่สุดในทีมเนี่ยก็คือทรอัสโจนครับซึ่งทรอัสโจนเองก็ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าสมมติว่าคริสพอลมาเนี่ยก็อาจจะช่วยจัดระบบระเบียบเกมบุกของทีมให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับทีมที่ สี่ ครับแอตแลนตาฮอคส์แอตแลนตาฮอคส์นะตอนนี้ไม่ได้มีเทรยังครับ มีอาการบาดเจ็บเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่าคริสพอลมาปุ๊บ แล้วก็ช่วยสอนเทรยังขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วแล้วคริสพอลถ้าได้มีโอกาสลงไปเล่นเอง ที่มีทั้งคริสแทปพอร์ซันคริสมีทั้งไดสันแดเนียลมีตัวที่แบบว่าลายล้อมที่แบบว่าคอยรับบอลแล้วทำแต้มได้เลยเนี่ยคริสพอลอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นในแง่ของผู้เล่นก็เป็นไปได้นะครับและอันดับที่ ห้า ครับคือเมมฟิสกิสลีย์ครับคริสพอลอาจจะมาช่วยดัดนิสัยให้จามอรันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าถามผมมึงอย่าเลยเผลอๆแม่งต่อยกันอีก <laughs> และนี่แหละครับคือเรื่องราวดราม่าของคริสพอลที่ยังไม่รู้บทสรุปนะว่ายังไง บางคนบอกไปเลเกอร์ บางคนบอกไปเลเกอร์ โอ้ย ขอเถอะอย่าให้เกมรับมันรั่วไปกว่านี้เลย ถ้ายานิสมาเนี่ยไม่แน่ เห็นข่าวใช่ไหม เมื่อเช้ายานิสเจ็บ บางคนก็บอกว่าเจ็บจริง น่ากลัว บางคนก็บอกว่าเจ็บหลอก ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่ายานิสเจ็บหลอก คือเจ็บการเมืองเล่นการละคร ไม่อยากจะอยู่กับทีมมิลวอกกี้บัคส์แล้ว กูขอย้ายไปอยู่ทีมนิวยอร์กนิกส์ตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาล มึงก็รั้งกูไว้ แล้วดูมึงทำทีม แล้วดูมึงทำทีม เอาไมล์เทอร์เนอร์มาแล้วเป็นไง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเหมือนเดิม พอกูไม่ลงสนามทีมพวกมึงก็แพ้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 สุดท้ายทีมมึงมีแค่กูคนเดียวใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ยานิสอาจจะคิดในใจแต่ไม่ได้พูดออกมา แล้วหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลาย ๆ คนมองว่ายานิสเจ็บการละครเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนที่ยานิสจะเจ็บเนี่ยคือมันก็นั่นแหละครับ คือแบบพวกใน ไอ จี ใน Twitter ใน X อะไรอย่างเงี้ยคือลบภาพที่มันเกี่ยวกับมิลวอกกี้บัคส์ออกหมดเลย บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยยานิสกดผิดเปล่าไม่ไม่ไม่คือยานิสลบย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยอะคือย้อนไป สี่ ปีอะมึง เป็นข่าวลือหนาหู หนาหนาเลยแหละ ว่ายานิสอยากจะออกซะเหลือเกินกูอดใจไม่ไหวแล้วกูอยากจะได้แชมป์อีกสักสมัยหนึ่งซึ่งถ้าสมมติมีการเทรดกันจริงๆนะครับเลบรอนแลกกับยานิสโอ้โห ไม่มีอะไร perfect ไปกว่านี้อีกแล้ว คนหนึ่งมีลูกติด อีกคนหนึ่งมีพี่ติด เห็นไหม การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม Fullmetal Alchemist บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โหกำพลเลบรอนอายุตั้งเยอะ ยานิสกำลังอยู่ในช่วง prime เลย มันเท่าเทียมกันยังไงนี่ อ่าท่านผู้ชมดูไอตัวติดที่ติดมาบรอนนี่เจมเป็นเด็กอนาคตไกลยังสามารถเล่นได้ มีโอกาสมี potential ในอนาคต แต่มึงดูธนาสิทธิ์dunk ลงลูกเดียวดีใจอยากจะไปสร้างจรวดบนดาวอังคารได้
A healthy roster. Thanasis. Oh! Left-handed sweetness.
Get on that rim, T A. I told
เห็นไหมมันมีความเท่าเทียมกันแบบแปลกๆอยู่ เลเกอร์ลุ้นแชมป์มิลวอกกี้บัคก็ลุ้น ลุ้น ลุ้นได้ขายตั๋ว retire ของเลบรอน <laughs> แต่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าถ้าเลเกอร์เทรดกับมิลวอกกี้บัคจริงๆนะ การเทรดแบบไหนที่มันจะช็อกโลกมากที่สุด เทรดแม่งกับลูก้าเลย <laughs> จริง ทำเหมือนละครคุณธรรมเลย ตอนแรกเลบรอนรับบทเป็นคนถูกทำร้ายเอ้า เลเกอร์ฉันอุตส่าห์พาคุณได้แชมป์คุณจะทิ้งฉันอย่างนี้เหรอ เอะอะเอะอะอะไรก็ลูก้าลูก้า สื่อต่างๆก็ประโคมเลยครับ โอ้เลบรอนเจมส์แก่แล้วไม่มีประโยชน์แล้วยังไงก็โดนเทรดทิ้งอย่างแน่นอน ไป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 สักพักเทรดมา ลูก้าแลกกับยานิสเอ้า แล้วเลบรอนก็ลุกขึ้นมาอย่างแข็งแรงจากที่ก่อนหน้านี้เหมือนผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็พูดว่า <laughs> ฉันนี่แหละ ประธานบริษัทเลเกอร์ เชี่ยยังผี แต่ดูแล้วไม่น่ามีการเทรดกับเลเกอร์หรอกครับ มีเหตุผลหลักๆ สอง ข้อนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง มันมีการรายงานมานะครับว่ายานิสเนี่ยอยากจะไปอยู่กับนิวยอร์กนิกส์มาก อันนั้นคืออันดับหนึ่งในใจเขาเลย สอง ถ้าเป็นการเทรดดังๆ แบบเป็นการเทรดที่ตั้งใจอะไรแบบนี้เลเกอร์แม่งไม่เคยได้นะฮะ